สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว เจ้าจักรยานตัวนี้นะครับ เราให้ตากล้องมาถือ อันนี้ให้หน่อยนะครับถือให้ตรงนะครับอย่าให้เลยสีเขียวนะครับ โอเค ก็วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ
Inbox
โอ้ย
อะไรอยู่ในกล่องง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 อง
ของเราไม่ใช่รายการนั้นนะครับก็เราจะเปิดกล่องกันนะ นี่นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะสมาห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะ ก็ไม่มีน็อตอะไรเลยผมซื้อแบบ
ไปชิบหายเราก็จะ
ชุดที่ไม่มีน็อตมา
สำหรับจักรยานนะ ไม่ชิบหายนะครับพอจักรยานคันเล็กๆเท่ากับตกกระติกนะครับ
นี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรเนี้ย
มีแต่จักรยานคันเหี้ยๆหนึ่งคันนะครับ
ลงมานะห้ามไม่เลยสีเขียวนะ แล้วก็
ขอชมจักรยานนะครับแบบรอบๆนะครับ
คือ นี่นะ
สีขาวแล้วก็สีขาวด้วยนะครับ
ผมซื้อสีขาวมาเลยนะครับ
พอเราเราขี้หมาอีกนี่หนึบเลยนะครับติดนี่หนึบเลยนะครับ
แต่ว่าถ้า เดียวครับเพราะถ้าซื้ออีกรุ่นหนึ่งครับมันจะห้าร้อย แปดสิบห้าบาทนะมันจะมีแถมไขควงกับล้อใหม่นะ
นี่ถ้าเกิดเป็นจักรยานจริงแล้วไปเหยียบขี้หมานะครับอือ คงจะไม่มีสภาพที่จะสวยอะไรเลยนะ
ก็ตรงนี้ไม่รู้ทำไมว่าเขาสร้างเป็นรูมันทำไมก็ไม่รู้นะ
ค่อยตัวเหี้ยนั่งครับ
นี่นะครับก็หมุนได้จริง
อืมหนึ่งแต่รอลัง
ก็
มันก็สามารถควงสว่านได้
อย่างนี้ด้วยนะ
นะครับ
นะครับ
ว่าควงสว่านได้
ขึ้นเข้ามาในห้องนะ ก็ เอช จี อย่างนี้นะ นะ ก็ นี่ขอจบการรีวิวไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ